เกษตรจังหวัดกระบี่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นำมาใช้ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ภายใต้สโลแกน สำนักงานมีรักปลูกผักกินเอง สำนักงานมีรักปลูกผักปลอดภัย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ได้ส่งผลกระทบในเรื่องของภาวะด้านเศรษฐกิจในเรื่องของรายได้และอาหาร ฉะนั้นสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นำมาใช้ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ภายใต้สโลแกน สำนักงานมีรักปลูกผักกินเอง สำนักงานมีรักปลูกผักปลอดภัย เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับเจ้าหน้าที่ และส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้มีการปลูกพืชผักกินเอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เป็นการปลูกผักเพื่อปรับภูมิทัศน์ และเพื่อเป็นการน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นำมาใช้เป็นตัวอย่างของพี่น้องเกษตรกรที่เดินทางมาติดต่อราชการ และผู้ที่สนใจโดยจะปลูกบริเวณรอบสำนักงาน และที่สำคัญเป็นการตอบสนองนโยบายของจังหวัดกระบี่ ที่อยากจะให้บ้านพักของข้าราชการหรือส่วนราชการ ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการปลูกผักบริเวณสำนักงานหรือบ้านพัก สำหรับผักที่นำมาปลูกได้แก่ผักกวางตุ้ง คะน้า ผักกาดเขียว และมันหวานญี่ปุ่น การปลูกผักจะแบ่งออกเป็นสองแบบ คือการแบบยกแคร่และแบบลงดิน และที่สำคัญผักทุกชนิดที่ปลูกเป็นผักปลอดสารพิษค่ะ
จาก สถานการณ์การระบาด ไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ส่งผลกระทบในเรื่องของภาวะด้านเศรษฐกิจ ในเรื่องของ อาหารนะครับ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ จึงได้เกิดการส่งเสริมนะครับ การปลูกพืชผักบริเวณสำนักงาน นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับ ให้ สร้างความมั่นคงทางอาหาร เป็นการปลูกผัก เพื่อปรับภูมิทัศน์ และที่สำคัญที่สุดก็เป็นการ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาใช้ ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ ซึ่งสำนักงานของเราก็ได้ ร่วมกัน ปลูกผัก โดยภายใต้สโลแกนที่ว่า สำนักงานมีรักปลูกผักกินเองสำนักงานมีรักปลูกผักแบ่งปัน และที่สำคัญก็อย่างน้อยก็ได้เป็นตัวอย่างแก่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้ดูว่าในเรื่องของการปลูกผักบริเวณ สำนักงาน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการสนองนะครับ นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่อยากจะให้ทางบ้านพัก ของข้าราชการหรือว่าส่วนราชการต่างๆนะครับ ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของการปลูกผักบริเวณสำนักงานหรือบ้านพักของข้าราชการมาใช้นะครับ ที่ผ่านมานะครับสำนักงานของเราได้มีการปลูกผักมา สามสี่ รอบแล้วนะครับ ตั้งแต่ผักกวางตุ้ง ผักคะน้า และก็กะหล่ำปลี และก็ผักกาดเขียวปลีนะครับ ตลอดจนถึงในเรื่องของปลูกพืชไร่นะครับ คือปลูกผักแบบ ยกแคร่นะครับ มีการปลูกมันหวานญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซึ่งในสำนักงานของเรามีการปลูกผักอยู่สองรูปแบบ คือการปลูกในในดินกับปลูกการปลูกแบบยกแคร่ครับ